สวัสดีครับทุกคนนี่ก็ช่อง The Pat Trick นะครับ คลิปนี้จะเล่าถึงการขับรถระยะทางไกลๆนะครับ เช่นขับรถกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์หรือไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเส้นทางที่ผมขับรถไกลสุดใช้ระยะเวลาประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับวัดระยะทางตาม GPS ได้ประมาณ 935 กิโลครับ ความเร็วอยู่ที่ 80-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ถนนว่างครับ อย่างที่ 2 นะครับ ขับรถระยะทางไกลๆนะครับ ถ้าวิ่งกลางวันควรจอดพักรถทุกๆ 200 ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พักรถพักคนอย่างน้อยประมาณ 30 นาทีนะครับ หรือจะพักมากกว่านั้นก็ดีครับ เพราะว่าอากาศบนท้องถนนที่เราวิ่งค่อนข้างที่จะร้อน ผลกระทบกับรถยนต์วิ่งกลางวันนะครับ อุณหภูมิเกียร์จะขึ้นสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะติดไฟแดง แล้วช่วงต้นๆของการออกตัวจะใช้แรงบิดในการออกตัวเยอะพอสมควร อุณหภูมิเกียร์ขึ้นถึง 105 ถึง 106 องศาครับ เพราะว่าออยเกียร์อยู่ใต้ท้องรถคู่กับเกียร์ บวกกับถนนลาดยางที่มีความร้อนสูง อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดี เพราะไม่ได้อยู่หน้าเครื่องครับ ผมจะขับรถด้วยความเร็วไม่เกิน 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิเกียร์จะอยู่ที่ 95 ถึง 99 องศาเซลเซียส ถ้าขับรถด้วยความเร็ว 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิเกียร์จะขึ้นประมาณ 105 องศายืนพื้นครับ ถึงแม้ว่าจะลดความเร็วลงเหลือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิก็จะลดลงมาแค่ 2 องศาเหลือ 103 องศา ตลอดเส้นทางจนกว่าจะจอดพักรถครับ นี่คือชุดออยเกียร์เดิมโรงงานนะครับ ผมมีแผนจะติดออยเกียร์แยกไปไว้ข้างหน้าเครื่องนะครับ เพื่อให้อากาศ flow ผ่านได้ดี และขยายแผงระบายความร้อนของออยเกียร์ให้ใหญ่ขึ้นครับ ถ้าวิ่งระยะทางไม่เยอะจากที่จอดพักสามารถขับต่อได้นะครับ ค่าอุณหภูมินี้ได้มาจากอัลตราเกจที่ติดตั้งหน้าคอนโซลครับ เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปแยกนะครับ ว่าผมได้มายังไง ถ้าขับรถยนต์ช่วงกลางคืนนะครับ เป็นผลดีกับรถยนต์ครับ แต่วิสัยทัศน์ในการขับขี่โดนจำกัดด้วยความมืด ขับรถยนต์ช่วงกลางคืน โดยเฉพาะรถกระบะที่มีความจุถังน้ำมันเยอะๆนะครับ หรือ 80 ลิตรขึ้นไป สามารถลากยาวได้โดยไม่ต้องจอดพักบ่อย สามารถวิ่งได้ 300-350 กิโลเมตรได้เลยครับ ถ้าร่างกายไหวนะครับ อุณหภูมิเกียร์จะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 102 องศาครับ ในความเร็ว 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อย่างที่ 3 นะครับ ผมจะแบ่งการเดินทางโดยมีระยะทางทั้งหมด 935 กิโลเมตร ส่วนมากผมขับตอนกลางวัน จะหารด้วย 4 ก็จอดพักรถทุกๆ 235 กิโล อย่างน้อยๆต้องจอดพัก 4 ครั้งครับ เพื่อถนอมรถให้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ